ได้ข่าวว่าเงินมึงหนา เอาเอาเอาเงินที่หนาของมึงเตรียมตัวจ่ายให้ ลิซ่าก่อนร้อยล้านเพราะเขากำลังจะฟ้องมึงแล้ว ถ้าเกิดมึงไม่มีร้อยล้านให้เขา มึงจะต้องเป็นผู้ล้มละลายทั้งโคตร น่าสงสาร โคตรพ่อโคตรแม่มึงด้วยนะ ฮะ น่าสงสารนะ อยู่ดีๆเพราะปากเด็กเหี้ยอย่างพวกมึงเนี่ย แท้ๆเลย อนาคตหมดแล้วทำงานก็ไม่มีใครรับทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง แล้วก็ ถ้าโคตรพ่อโคตรแม่ของมึง เงินหนาหรือว่าตัวมึงเงินหนา เตรียมตัวจ่ายให้ลิซ่าก่อนร้อยล้านเขาจะฟ้องที่มึงอ่ะไปคุยในกลุ่มอะไรนะขับเฮาส์ มีการบอกว่าลิซ่า มึงเตรียมตัวเลย รับไม่ได้ เงินหนา เดี๋ยวได้เห็นเงินหนาแน่ร้อยล้านเอามา จัดมา แล้วมึงจะโดนอีกคือ ปลอมรูปโปรไฟล์ ของ ผู้ชายคนหนึ่ง แล้วผู้ชายคนนี้ เขาเป็นคนมีฐานะด้วยนะ เขามีทนาย ครอบครัวเขามีฐานะเขามีหน้ามีตาในสังคม หน้ามึงโคตรอัปรีเลยแต่ไปเอารูปโปรไฟล์คนโคตรหล่อมา แล้วทำให้เขาเสียหายนี่มึงโดนสองกระทงแล้วนะ แล้วก็อีกกระทงหนึ่งทั้งพี่จอนนี่มือปราบ ทั้งซองดูฮีคนดังๆผู้มีอิทธิพลภาคอีสานทั้งหลายเน็ตไอดอลภาคอีสานใน ติ๊กต็อก กับมึงรู้ไหม โคตรมหาศาลเลย ฮะ เน็ตไอดอล
ห้าพันแล้วตอนนี้
ใน ติ๊กต็อก อะ ที่เขาเป็นคนอีสานน่ะ ไม่ว่าจะเป็นอีสานพาซวบ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนลูลูลาล่าพี่อีทโปงลางไผ่พงศธรก้องห้วยไร่แซกชุมแพไอเฮียนักร้องดังๆระดับร้อยล้านทั้งนั้นคนอีสานหมด นะ สิริพรอำไพพงษ์ สิริพรอำไพพงษ์ นกน้อยอุไรพร ปอยฝ้ายมาลัยพร พรศักดิ์ส่องแสง ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร ที่เพิ่งเสียไป คนรักทั้งประเทศ
มันว่างมาก
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกายไหมพิลมพรจากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
มันว่างมากเลย
มึงว่างมากนะเหรอขับเงาไอ้ขับเฮาขับเฮียอะไรของมึงเนี่ยฮะ ไอ้เด็กคนนี้มันอายุสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่สิบเจ็ด
นึกว่าเด็กสิบเจ็ดคนคือมันอายุสิบเจ็ด
ใช่
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง โอ้โหเห็นหน้าแล้วอีห่า นึกว่านั่งขายเรียงเบอร์ ตากแดดดำปีเลย ฝากกดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้กี่ user
เจ็ดพัน
สวัสดี เจ็ดพัน คนครับ